อันยอง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป็อปคอร์นรสชีสค่ะ
วันนี้เราจะมาสปอยซีรีส์เรื่อง Reply 1988 ค่ะ Reply 1988 หนึ่งในซีรีส์ตระกูล Reply ที่จะทำให้คุณหวนนึกถึงเรื่องราวเก่าๆในวัยเด็ก พร้อมกับนั่งยิ้มและหัวเราะทั้งน้ำตา ไปกับเรื่องราวของเพื่อนสนิททั้ง 5 คน 5 ครอบครัว ที่อาศัยอยู่ละแวกเดียวกันและโตมาด้วยกันในช่วงปี 1988 ชีวิตรักครั้งแรกในช่วงวัยรุ่นจะทำให้คนดูได้ใจเต้นแรง และได้ร่วมลุ้นไปด้วยกันว่า ใครจะเป็นพระเอกตัวจริงกันแน่ ถ้าคุณพร้อมแล้วไปชมกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่ก่อนที่จะไปดูสปอยซีรีส์อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ